สวัสดีครับ วันนี้ เราจะมาพูดถึงเรื่องเงื่อนลูกเสือครับ วันนี้จะ เอาเงื่อนแรกเลยง่ายๆนะครับ เงื่อนพื้นฐานก็คือ เงื่อนตะกรุดเบ็ด ตะกรุดเบ็ดก็จะมีหลายวิธีนะครับการผูก นะครับ ที่แรกที่ง่ายๆนะครับ เราจับเชือกขึ้นมาแบบนี้นะครับ แล้วก็บิด ใช้มือบิด ด้านขวามาทับด้านซ้าย แล้วก็ทำอีกบ่วงหนึ่งก็คือบิดด้านขวามาทับด้านซ้ายอีกที จะได้สองบ่วงแล้วนะครับ ทีนี้ก็เอา ด้านซ้ายนี่ ทับประกบ ด้านขวา มือสอดเข้าไปก็จะเป็น ตะกรุดเบ็ด นะครับ แบบนี้นะครับ ง่ายๆขั้นตอนง่ายๆเลยนะครับ วิธีหนึ่งนะครับอีกวิธีหนึ่งถ้า เราจะมัดผูกใส่ไม้นะครับ ทำเหมือนกับ ขั้นตอนแรกนะครับก็คือ บิด บิดด้าน ขวามาทับด้านซ้าย ได้บ่วงที่หนึ่ง บ่วงที่สองก็บิดด้านขวามาทับด้านซ้ายแล้วก็เอาซ้ายทับขวา ครับก็ ผูกกับไม้นะครับ นี่คือวิธีที่หนึ่ง นะครับ ต่อไปถ้าไม้อยู่ในลักษณะ ผูกกลางลำ ถ้าผูกลักษณะอยู่กลางลำ ทำแบบนี้ครับ มีไม้นะครับผูก แบบนี้ก็ ยื่นมือจับด้านในเข้ามา แบบนี้ สอดด้านในนะครับสอดตรงนี้ นะเป็นตะกรุดเบ็ด นะครับ อีกครั้ง เอาใหม่นะครับ เชือกนะครับวางพาดกับไม้ ก็ ยื่นมือจับดึงปลายเชือก เข้ามาด้านในแล้วก็พาดขึ้นมาข้างหน้า แล้วก็สอดเข้าตรงนี้นะครับ จะเป็นตะกรุดเบ็ด ครับ ง่ายๆนะครับพื้นฐานการผูกเงื่อนนะครับ